RichNail สวัสดีค่ะ มาวันนี้เรามาดูเคสนี้กันนะคะ เคสนี้น้องตัวเล็กมาก อายุเท่าไหร่นะคะหกขวบนะคะ แต่ว่าเป็นเล็บขบอันนี้ผู้ปกครองตัดให้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะ หรือว่าต้องใช้เบาะซ้อนอีกอันหนึ่งที่เปียวเบาะถุงมือขาดอีกแล้วถุงมือแบบ หรือว่ามือพี่หนักเกินไป
นิ้วน้องเล็ก
น่าจะหนองอ่ะ
พี่ พี่ไม่เห็น moment ว่า moment เมื่อกี้ยกเท้าขึ้นเลยดูเอาพอบอกว่าตัดแล้วผมดังยกเท้าขึ้นเลย เด็กมันเสเด็กมันใส่เสื้อเนี่ย
แสดงว่ายังไม่เคยให้น้องดูคลิปใช่ไหมคะ
เขาดูกับพ่อเขาอยู่ค่ะ
อ๋อชอบใช่ไหม
ว้าว
ค่ะเขาเขารู้เขารู้ว่าต้องทำยังไงมั่งแต่เขา
อ๋อมีหน้าไม่ไม่ไม่ค่อยกลัว
เขา เขารู้เขาดูกับพ่อเขาค่ะ
เพราะพ่อเกลี้ยกล่อมใช่ไหม
อันนี้จ้างของเล่นที่นี่
อ๋อ ต้องมีของเล่นให้ด้วย
อ่า
เดี๋ยวต้องเดินไปฝั่งนู้นค่ะ
น้องจะไปซื้ออะไรอะคะ
ตรงนี้ก็มีทอยนะคะ
ใช่อ่ะเพราะว่าจากนี้ต้องไปนู่นเลย
ใช่ใช่เข้าทอยเลย
ถ้าไม่งั้นจะไม่ได้
อ่ะน้องต้องอดทนนะครับ
เพราะมีทอยไงเลยถึงมา ไม่ร้องนะถ้าร้องกดนะ
ใช่ค่ะ ต้องฆ่าเชื้อก่อน นี่ขออนุญาตตัดนะคะ
พี่โทรมาใช่ไหมคะ เข้านั่งข้างในได้เลยค่ะ ได้ค่ะ ตรงไปคุณอยู่ขวามือค่ะ ชัดไหม
ชัดอยู่หนิงซูมได้ไหม เธอถอยหลังออกไปอ่า แล้วเธอก็ซูม
นี่ซูมมาเยอะแล้วนะ นิ้วน้องเล็ก
เพราะเพราะหนิงบังพี่
ลูกค้ารีบนะคนนั้นนะ
ฮะ
ลูกค้ารีบ เป็นแบบว่าตอนแรกอย่างนั้นจะไปขัดคนที่แก้วขัดนะ
อืมอืมอืม
เขาบอกมาขัดผมก่อนได้ไหมครับ
แกรีบใช่ไหม
อืม ได้ไหมชัดไหม
ได้ได้ได้
หกร้อย
เจ็บไหมครับ อ๋อ เก่งมากเลย
กินกินอะไรไหมอะแต่ที่บ้านมีแต่มาม่านะ
อันนี้ถือว่าเด็กสุดเนาะในร้านเรา
เท่าไหร่คะของพี่สี่ร้อยบาท
ใช่
เพราะก่อนหน้านี้เป็นน้องผู้หญิงสิบเอ็ดขวบ
แล้วแล้วพี่แล้วพี่อีกคนหนึ่งอะ
ของพี่เขาเท่าไหร่
สองร้อย
อ่า ของพี่ตาใช่ไหม ตัดหนังแล้วก็ทำทีเอ็มไหม
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
อ๋อไม่ทำทีเอ็ม
ไม่ได้ตัดหนังด้วยทาอย่างเดียว
อ่าทาเจลอย่างเดียวสองร้อยค่ะ
เป็นหกร้อยใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่
หกร้อยใช่ไหม หกร้อยใช่ไหมมือไม่ได้มุด
ค่ะ
ค่ะค่ะ
มือสองนิ้วไม่ต้อง
แก้วรับตังค์ไว้ให้พี่ก่อน
ขอบคุณนะคะ แสดงว่าไม่ถูกใจ
ปิมปิมโทรศัพท์ปิมปิมนะลูก
ไม่ต้องเอากล้องออกไปอีก มันบังพี่
ว่า
ต้องนั่งฝั่งนู้นหรือเปล่า
แล้วเดี๋ยวหนึ่งย้ายใช่ไหม
อะ อันนี้มีคนแนะนำมาเหรอคะ
พ่อเขาน่ะ บอกให้พามา
อ๋อ แกเคยมาทำที่นี่หรือเปล่า
ไม่ค่ะ พ่อ พ่อเขาดูค่ะ
อ๋อ ดูจาก YouTube ใช่ไหม
นั่นแหละเจอกันอีกทีหนึ่งมีน้องมาละ
วันหลังพาน้องมาตัดที่นี่นะคะ
ได้
เพราะว่าข้างเล็บของน้องเขาจิกข้าง
อือหือมีแต่ขี้ดิน
น้องกลัวไหม เจ็บไหมน้องเจ็บไหม
เจ็บตรงที่ปาดตรงนั้นแหละ
อ่า
นอนหมดปะเป็นลูกผู้ชาย
เพื่อของเล่น
ใช่
ไม่ใช่เพื่อหายนะ
เพื่อของเล่น
เพื่อของเล่น ไม่ใช่วันหลังร้องแบบเป็นหนองอีกนะ
ยังไม่โดนแผลไงเลยเลยไม่ค่อยเท่าไหร่
ใช่
ถ้าโดนแผลแล้วก็จะเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ต้องลุ้น
ฝั่งนี้ไม่มีเล็บแล้ว
อืม เขาตัดกันสองคนก่อน
อืม ซื้ออุปกรณ์มาตัดเองใช่ไหมคะ
พ่อเขาก็มีไอ้ตัวแค่
กรรไกร
งานกรรไกรกับไอ้ตัวไอ้เนี่ยเขาก็ตัดกันในอีท่าไหนก็ไม่รู้ตัดเอง เขาไม่ค่อยให้งัดด้วยค่ะไม่ค่อยให้แงะ
อืม
อือหือกัดหนองเยอะ
ขอดูแผลหน่อยครับ
ยังไม่
นี่
อ่านะ
เสร็จลูก
ครับ กดอย่างนี้เจ็บไหม
ดูดู
ไม่
ไม่เจ็บแล้วเนาะ
ต้องดูในกล้องก็ได้เนี่ยเห็นไหม
ไม่ดูในกล้องนะลูกหนูอยากเห็น
แต่มันไม่เห็นไม่ชัดนะครับ
อ๋
มันเห็นไม่ชัด
อืมมันเห็นไม่ชัด
อต้องเห็นว่าจริง อ่ะพี่เดี๋ยวพี่หนิงปรับปรับใหม่
แสดงว่าชอบดูอยู่นะเนี่ย
อืมบางทีเขาก็ดูของกับพ่อเขา
ซูมกล้องไปที่แผลหนอง
อ่าซูมกล้องได้ยินหรือยังอืม
อื ม อ่า
เดี๋ยวก่อนยังไม่ได้ทำแผลหนองลูกทำข้างๆอีกข้างหนึ่งก่อนลูกทำเพื่อนมันก่อน
เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะ
เดี๋ยวเคลียร์ทีละทีละข้างครับ
เจ็บไหมตรงนี้เจ็บไหม
แข็งเห็นไหมลูก
อืมแข็ง อันนี้ก็เป็นเล็บเหมือนกันนะคะ แคะแรงก็ไม่ได้กลัวน้องเจ็บ
อืมเดี๋ยวมันจะขยาด
ใช่ ต้องค่อย
เด็กน้อยจะขยาด
เหนียวด้วยนะ
ๆเหนียว
อืมมันหลุดมา
อืม อืม โอเค นิ่มแล้ว
ทำใจอยู่นานตั้งแต่วันนั้นบอกมาก็ไม่มา
ทีนี้ ใช่ หนูก็นึกว่ามาแล้วตอนแรก
ยังยังยังทำใจ ระยะเวลาทำใจ
แต่ก็แจ้งน้องก่อนใช่ไหมคะว่าจะพามาทำ
ใช่ เขาไม่ยอมมา
อืม อันนี้พร้อมแล้ว
ของเล่นตอนแรกก็ไม่ทำ
อืม
มันดีกว่าวันก่อนวันก่อนมาทั้งน้ำตา
นั่งร้องเลยแหละ
ร้องตั้งแต่พังงา
น้องไม่อยากทำเลย
อันนั้นน้องผู้หญิงด้วย
โตกว่านี้
อืม
อันนั้นพี่สาวทำให้เหมือนกัน
ตัดไม่หมด
ใช่ค่ะ พี่สาวเห็นในคลิปอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็ตัดให้น้อง
ไปทำ อันนี้ไม่รู้พ่อเขาตัดอีท่าไหนกันวันนี้
อ่า
พ่อก็อาจจะดูในคลิปก็ได้
เรียบร้อย มาอีกข้างหนึ่งทีนี้
ข้างนี้ลูก
เฮ้มีแอบเหลมีแอบเหลข้างนี้แล้วนะ เจ็บไหมครับ
เจ็บไหมลูก
เจ็บอยู่
เจ็บไหมอดทนนิดนึงนะครับ
ทนหน่อยนะครับ
แต่ดิดี
น้องหยุดเลย เอาแล้วครับ
เออน้องจะดู
หยุดแล้วครับ
เราจะดูเหรอครับ
อืม
น้องไม่กลัวเหรอ
ร้อนที่ตรงแขน
น้องไม่กลัวเหรอ
ยาฆ่าเชื้อปล่อยให้มันออกมาเองได้ไหมอะครับ
อะไรนะคะ
แต่ยาฆ่าเชื้อแล้วจะปล่อยมันออกมาได้ไงลูก
อืม
ถ้าไม่ดึง
มันออกมาเองไม่ได้
ทำไมไม่ได้อะครับ
พี่ต้องเข้าไปแคะมัน
เราต้องตัดมันก่อนลูก
ใช
พี่
่
มัน
พี่พี่พี่แล้วล่าสุด
ล่ะเอา
พ่อน้องอยู่ที่ร้านนะ เนี่ยน้องกำลังทำอยู่เนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืมหลักฐาน
อ่ะอ่ะเหยียดมาเหยียดมาครับ
เนี่ย ตอนนี้เขาทำข้างแผลแล้วครับอ่ะ
ถือ
แม่
เออเออเออ
อ้าวแม่
อ่าแม่ถือ
เก็บนิดหน่อยลูก
เนี่ยน้องทำแล้วเดี๋ยวต้องซื้อของเล่นให้น้องนะ
อดทนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวพี่เอาตรงนี้ออกให้
น้องได้เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะลูก
เดี๋ยวค่อยไปดูใน YouTube เนาะ
เดี๋ยวให้พ่อไปดูใน YouTube เนาะว่าเล็บน้องทำแล้วเป็นยังไงเนาะพ่อชอบดูเนาะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวพี่เอาตรงนี้ออกให้นิดนึง อุ้ย
ดินนี่คือ
ดินนิดนึง
ดินดินนึงดินนิดนึง
นิดเดียวครับ แค่นี้
โอเค โอเค นี่ดินนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เออ
พ่อถามทำไมอะลูก
นอนนอนเจ็บนิดนึงไงครับ เจ็บนิดนึง
ครับไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็หายลูก ให้นะเขาทำดีๆครับนะเขาเก่ง
อ่า
ไม่เจ็บเยอะหรอก
นะนะคะ
นะนะนะ
โอเคไหมสองข้างนะ
จับอย่างนี้ยังเจ็บอยู่ไหมครับ
เจ็บครับ
จะได้ไม่ยาวออกมาอีก ได้ไม่ดัน
โอเคไหม
โอเคครับ
โอเคนะพ่อ
แล้วข้างนั้นมันเป็นอะไรอะครับ ถึงเอาสำข้างเนี้ย
ข้างไหนครับ อ๋อ อันเนี้ยตัดออกแล้วก็เลยเอาสำลียัดไว้เดี๋ยวฝุ่นมันลง เข้าใจไหมครับ
เอาเหรอ ก็เจ็บครับ
โอเค ทีนี้เหลือข้างนี้นะครับ
มันต้องตัดออกเลยเหรอครับ
อืมใช่มาแล้วนะจะจะไม่
พอดี แผลตรงนั้นมันเจ็บนะ
อ๋อ น้องเจ็บเหรอ อ่ะน้องเหยียดเท้ามา
ใช่
น้องเอ็นหลังไปครับ
ตรงนี้มันเจ็บเท่านี้อะครับ
อ๋อมันเจ็บเท่านี้ โอเค โอเค
มันมันเจ็บเกือบเยอะแล้วครับ
นั่งดีๆนั่งดี
โอเค
แต่ถ้ายิ่งแคะยิ่ง แต่ถ้ายิ่งใช้แรงเยอะเนี่ยก็จะยิ่ง
มันก็จะเจ็บเยอะ อ๋อ โอเคค่ะ
อ่า
อย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะแค่นิดเดียวเนาะอ่ะเอ็นหลังไปเลยทีนี้
ๆเอาอย่างนี้
ไม่ต้อง
แม่จ้างให้ก็ไม่เอ็นจากดู
ตรงเนี้ยน้องเป็นแผล
อ๋อ
ไปแล้วไปแล้ว
น้อง
แป๊บนึง
อยู่เฉย
แต่ขอเอาเล็บตรงนี้ออกนะคะ มันจะได้ไม่เจ็บนะเอาตรงนี้ออกเนาะ น้องจะได้ใส่ยาได้ เดี๋ยวพี่ค่อยเลี้ยงทรงเล็บให้น้องใหม่นะคะ
ๆมันไม่ให้มันเป็นหนอง
ค่ะ เพราะว่าตอนเนี้ยที่เป็นหนองอ่ะ น่าจะตัดแผลของน้องลึกเกินไป พอตัดลึกปุ๊บเนี่ย บางทีอุปกรณ์ไม่สะอาด บางทีตัวเล็บอะค่ะ มันยังไปทิ่มแผลน้องอยู่
อืม
อย่าให้มันโดนแผลนะคะ
ครับ เดี๋ยวพี่ระวัง
ไม่งั้นมันยิ่งเจ็บนะคะ
โอเค เดี๋ยวพี่ระวังที่สุดเลยเนาะ
คะ
โดนไหมอย่างนี้โดนไหมครับ
ไม่โดนครับ
โอเค อีกนิดนึงนะครับ
ก็ให้ให้ตัดตรงนั้นออกเลยลูกตัดที่เป็นหนองนั่นออกลูก
นิดนึงนะครับ
อืม
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอย่าก้ม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่ยา
ไปทำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ตรงนี้แหละที่มันทำให้น้องเจ็บ นี่เดี๋ยวพี่เอาตรงนี้ออกแล้วก็หายเจ็บเลยครับ โอเคไหมครับ
ทนหน่อย
อดอดทนนะครับ เนี่ยเดี๋ยวพี่เอาตรงนี้ออกหายเจ็บเลย เดี๋ยวแม่กอดน้องไว้นะ
อย่าอย่าไปลูก
แม่กอดน้องไว้นะครับ มาเหยียดเท้ามา
อยู่เฉยๆเหยียดเท้าลูกเหยียดเท้าเหยียดเท้าอย่างงอ
เหยียดเท้ามาก่อนเหยียดเท้ามา
แม่อย่า
ลูก
แล้วน้องจะซื้อของเล่นอะไรอ่ะ
รถบังคับ
อ๋อ
โอ
ครับ
เอามาให้ดูด้วยนะ
้เอาคันใหญ่ๆเลยนะ
อืม เดี๋ยวแม่ เปิดเปิดรูปรถบังคับให้
อ่ะเปิดเปิดเปิด
ไม่อัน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 นั้นของพ่อเดี๋ยวพ่อซื้อส่งมาให้อีกต่างหาก
เออเออเออ
ไม่ไม่เปิดเปิดไลน์ของพ่อให้น้าเขาดูเลยไม่
อันนี้ของแม่ต่างหาก อืมเดี๋ยวไม่เสร็จสักทีเอาเท้าก่อน
เอาอันนี้ออกก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยดูลายกันนะ
ไม่
ไม่
เอออย่าเพิ่ง ดูตรงนี้เลย
อ่ะดูดูดูอ่ะดูดูดู
โอ้ยสามชั่วโมงจะเสร็จไหมล่ะลูกพี่เอ้ย
ดูตรงนี้เลยอืม นี่ไงครับ
อ๋อ
สีแดงสวยอ่ะ
น้องเอาสีอะไร
น้องเอาสีแดง
เห็นไหม
โอ้สีแดงสวย
เอาพอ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 
มันมีคลิปวิดีโอตรงนี้ด้วยครับ
อ๋อมีคลิปด้วย
เออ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 
ดูนะ
เหรอ
ไปไปนะจะทำให้นะให้นะให้นะดูอ่า
ดูนะ
ได้ไหมได้ไหม
อ่ะหนิงหนิงหนิงดูให้น้องเดี๋ยวพี่เคลียร์ตรงนี้
ดูนะ
หนิงชวนน้องคุยไป
นี่ไงครับ
อืมมันตีลังกาได้ด้วย
ใช่
ไหนนู่นนู่นนู่นนะเขาดูเขาถามอยู่
ที่ที่ อ๋อในอันนี้ในทอยตรงนี้ใช่ไหมอ่ะใกล้ๆนี่เอง
หนิงชวนน้องคุย
พอเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปซื้อกันได้อ่ะเนาะ
ที่นี่มันอยู่ที่ไหนอะครับ
นี่ตรงนี้ใกล้ๆนี่
ก็นี่ไงตรงที่แม่
อ้าวเหรอครับ
อ่า
แต่น้องต้องอยู่เฉยๆ ถ้าน้องไม่อยู่เฉยๆก็ไม่เสร็จ
เดินไปไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้ว
อืมเห็นไหมมันขึ้นใช่ค่ะ
ออกแล้วเหรอครับ
แล้วน้องจะเอาไปขี่ที่น้องจะไปบังคับที่ไหนอะนะ
เห็นไหมมันขึ้นของน้องอยู่
บ้านครับ
จับอย่างนี้ดีขึ้นไหมครับ
เจ็บไหมลูก
อืม ไม่เจ็บแล้วครับ
น้องดีขึ้นไหม ไม่ค่อยเจ็บแล้วใช่ไหม
ไม่ ใช่ครับ ตัดอืมอย่าเพิ่งตัดมันนะครับ
ครับอืม
แต่ตรงเนี้ยเขาไม่ให้ตัดเลย
ต้องใส่
ใช่ตรงนี้ตรง
ต้องใส่
ต้องใส่
นี้ตัดของ
แผล
ยา
น้องไม่ได้ต้องใส่ยาค่ะ
ใส่ยาครับ มีใส่ยาแล้วครับ
ไอ้ตรงที่มันเหลืองๆนั้นมันไม่ตัดไม่ได้เหรอคะ
อืมอืม
พ่อพ่อบอกวิธี
ตรงไหนคะ
เนี่ยค่ะ ตรงที่มัน
ใส่ยาแล้วครับ
อ๋อที่มันเป็น
พ่อพ่อน้อง
เนื้อตายอะไรทั้งนั้นนะคะ
อ้าวไปไหนแล้ว
อ๋อไอ้ตรงตรงเนี้ยค่ะ
มันจบแล้วครับ
แตะของน้องไม่ได้ค่ะ
อ่า
มันเป็นเนื้อที่มันอักเสบแล้วดันขึ้นมาค่ะ ต้องใช้เวลานิดนึงแล้วเดี๋ยวมันจะดันกลับไป
ใส่ได้หรือยังอะครับ
เดี๋ยวจะเก็บเก็บรายละเอียดแผลด้านนอกให้น้องนะคะ
เพราะเขาไม่ให้แตะเลย
อืมตรงตรงนั้นน่ะ
คือคืออยากอยากจะให้ตัดให้หมดไปถึงแค่ทำแผลได้อย่างเดียวเพราะเขาไม่ให้ตัดอะไรเลยสักอย่าง
อันนี้ก็คือลูกค้ากลับไปก็ใส่แผลทำแผลให้น้องได้เลย
ก็ พอ พอตัดที่บ้านน้องจะร้องไงครับ
อ๋อ
เออเรื่องนี้น้องไม่ร้องน้องเก่ง
น้องเก่งวันหลังน้องมาที่นี่อีกไหมครับ
อืม ถ้าวันหลังน้องเป็นเล็บขบน้องก็จะมาที่นี่แหละ
อ๋อ
อ่า
อย่างนั้นน้องต้องบอกคุณพ่อว่าอย่าตัดเองนะครับ
เข้าใจไหมครับ
ครับ
น้องต้องมาให้พี่ๆที่นี่ตัดให้นะ
เข้าใจครับ
จะได้ไม่มีหนอง น้องจะได้ไม่เจ็บ
พี่พ่อก็มีกรรไกรแหลมๆนี้นะ แต่พ่อมีไม่มีน้ำยาไงครับ
อืม
อ่
อ๋อ
พ่อ
า
พ่อไม่มีน้ำยา
ไม่มีน้ำยาเฮ้ยแม่จะกดออกทำไม มันมาที่นี่
โอ้แล้ว
ม้วนม้วนเท้าหนีอีกแล้ว
เออไม่ถ้าถ้าเปิดอยู่ยังยังได้อยู่นะแล้วน้องจะเอาไปเล่นกับใครอ่ะ
อืมมีมีน้องอยู่ครับ แต่น้องยังไม่โต
อ๋อน้องน้อง
น้องเล่นไม่ได้
น้องเป็นเล็บขบไหม
น้องไม่เป็นเล็บขบครับ
น้องเนเน่เล็กอยู่ยังเล่นไม่ได้
มีน้องแล้วครับเขาชื่อว่าน้องเนเน่
อืม
น้องเป็นผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
อ๋อ
ผู้หญิงครับ
ผู้หญิงเหรอจะให้น้องเล่นรถบังคับด้วยเหรอ
ไม่ครับ
อันนี้คือแผลของน้อง
แต่แต่ พี่นนท์ลองเอา ผมชื่อพี่นนท์นะครับ
โอเค
พี่ พี่นนท์พี่นนท์เอาเอาตุ๊กตาให้เล่นแล้ว แต่เนเน่ไม่เล่นเลยอะ
อ๋อ
จะเล่นแต่หุ่นยนต์น่ะ
อ
อ๋อ
ื ม
จะเล่นแต่หุ่นยนต์ของพี่นนท์ได้เลโก้อมองอัดมาแล้ว
อืมนั้นพี่นนท์ก็มีเพื่อนเล่นแล้วล่ะสิ
เดี๋ยวตอนโตก็ได้มีเพื่อนเล่นแล้วครับ
อืมน้องกี่ขวบแล้ว
น้อง
น้องเนเน่กี่ขวบ
หก
น้องห้าเดือน
น้องห้าเดือนครับ
จ้ะ
เนี่ย มันชนกันได้ครับ
พี่นนท์กี่ขวบ พี่นนท์กี่ขวบ
อืม
พี่นนท์นี่
ใช่สีแดงสีเหลืองก็สวยนะสีเหลืองส้มๆนะ
อืม สีทรานส์ฟอร์เมอร์
แต่พูดถึงสีส้มสีนั้นนะสวยอยู่
ให้อยู่เฉยๆลูก
แม่ในนี้มันของสวยนะ
เอ้ยไม่ต้องดูหรอกอันนั้นอะเก็บไว้ หนูจะทำอะไร อันนั้นของน้าแนนเดี๋ยวน้าแนนส่งมาให้แม่
อืม
เดี๋ยวพี่เก็บหนังตรงนี้ให้นะครับ
มือบังนะน้องบอส
ครับ
น้องจะได้ทำความสะอาดได้ง่ายขึ้น แล้วก็ใส่ยาได้
โอเคครับ
ใช
นะครับ
่
โอเค เสร็จหรือยังอะครับ
ใกล้แล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกข้างหนึ่งไงลูก ข้างโน้นก็ให้นะเขาตัดเลยมันเดี๋ยวมันจะแทงออกมาเหมือนกันอีก
บอกไว้ก่อนนะว่าค่าทำเล็บถูกกว่าค่ารถคันนั้นอีก
เออ ถูก
อืม
รถมันกี่บาทอะครับ
เมื่อกี้พ่อบอกเท่าไหร่สี่ร้อย
สี่ร้อยบาท
อืม
ใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ตรงเนี้ยพี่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 แตะเจ็บไหมตรงนี้เจ็บไหม
พ่อกับแม่เสียสองตอน
ตรงนี้ไม่ต้องตัดครับ มัน
เจ็บไหมตรงนี้เจ็บไหม
แม่แม่ตัดตรงนั้นแหละครับถึง
เลือดถึงออก
มันเลือดถึงออกอะครับ
อ่
ตัดแล้วเลือดออก
นี่ไง นี่ไงมันเป็นเนื้อเนื้อที่มันดันออกมาค่ะ
า
ทีเนี้ย เวลาพี่ใส่ยาพี่ก็หยดยาลงตรงนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะให้ดีก็เอาสำลียัดไว้ให้น้องหน่อย เวลาที่น้องเดินบางทีชนอะไรจะได้ไม่เจ็บ
ตัวนี้อีกหน่อยมันจะตัดได้ไหมอ่ะ
เออ
ไม่ไม่ไม่ต้องตัดค่ะ
ไอตัวเนื้อนะคะ
ไม่ต้องตัด
อืมแล้ว
เดี๋ยวมันจะหายเองค่ะ
แล้วก็สำลีอบ
อ๋อ
แล้วก็สำลีที่อุดไว้นั่นมันจะหลุดแล้วอะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อุดให้ไหม
เดี๋ยวเขายัดใหม่ลูก
ขออนุญาตตรงนั้นด้วยเหรอครับ
เจ็บไหมถ้ายัดแบบนี้น้องเจ็บไหม
อืม ไม่เจ็บครับ
ครับ เดี๋ยวจะได้เอาไว้เอาไว้ใส่ยาเนาะ
ครับ เสร็จแล้วเหรอครับ
เสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวใส่ยา
โอเค
เพราะว่า
ก่อน
ใส่ยาอะไรอะครับ
ใส่ยาแก้อักเสบ
แต่ถ้า น้องยอมให้ตัดตรงนี้หนูก็จะ
แก้อักเสบเหรอครับ
ใช่แผลมันจะได้หายไว
บีบไล่เลือดออกให้ได้ แต่ว่าน้องไม่น่าจะให้ตัด
ตอนตอนนี้ไม่ได้อยู่เชียง
น้องนนท์น้องนนท์ครับ
ตอนนี้ไม่ได้อยู่ป่าคอกแล้วนะครับ
น้องนนท์ครับ
ตอนนี้อยู่เชียงทะเลแล้วครับ
อ๋อ น้อง
ๆอ๋
มัน
อยู่เชิงทะเล
อันนี้มันป้ายเก่าเฉยๆครับ
อ อ๋
อื
เอออา
อ
ม
ฟังฟังแม่ก่อน ให้ให้นะให้ให้อันนี้พี่เขาตัดออกเนาะตัดข้างๆตรงนั้นน่ะ ตรงที่แม่ตัดอะแต่ว่าพี่เขาตัดไม่มีเลือด ได้ไหมครับ
อืม
พี่เขาตัดเบาเห็นไหมพี่เขาตัดเบาถ้าให้แม่ตัดกลับไปบ้านให้แม่ตัดมันจะเลือดออกไง ให้พี่เขาตัดเนาะ
อืมไม่ต้องก่อนครับ
นะครับ เอาถ้าไม่ต้องก่อนงั้นงั้นแม่ก็ติดของเล่นไว้ก่อนนะ ถ้ามันเป็นอันนี้อีกค่อยมาทำใหม่
ให้พี่ก็ตัดไปเลย
เนาะ
อืม ตัดตัดไปเลยก็ได้ครับ
อืม
แต่บอกบอกว่าอันนี้มันจะ
เบา
ก็จะเจ็บ
บอก อันนี้มัน
มันจะเจ็บเหรอ
บอกว่ามันจะออกเองไม่ใช่เหรอ ถ้า
เห็นไหมน้องจับได้
แค่ใส่ยาแก้อักเสบ
ๆมันฉลาด
อ๋
ไม่ใช่เหรอ
เอ
อ
อ๋อก็นี่ไง
อ
พี่เขาจะใส่ อันนี้จะตัดออกให้ก่อนรอบนึง แล้วเดี๋ยวจะใส่ยาแก้อักเสบให้ แล้วมันก็จะหายเอง
เดี๋ยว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 
ถ้าหนูไม่ตัดมันก็จะเป็นแบบนี้นะ มัน มันก็จะมาเป็นอีกนะ
นี่ไงเห็นไหมมันเป็นแผล
นะครับ ให้ให้พี่เขาตัดเนาะ
ครับ
อ่าโอเคให้พี่เขาตัด
ตัดเบาๆนะคะ
ครับ ครับ ให้พี่เขาตัดให้ โอเค หนูอย่าเอาเท้าหนีหนูเอาเท้าไปใกล้ๆลูก เดี๋ยวให้พี่เขาตัดให้นะ
อุ๊ย
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเบาๆครับเบาๆเบา
เนาะ
เบาๆนะคะ
หนูอย่าดึงเท้าออก
เคลียร์เบาๆ
เบาๆนะครับ
อืม
จะได้ไอ้ตรงไอ้ตรงข้างๆอ่ะ ตรงที่มันเป็นเป็นสีแดงๆอ่ะ มันจะได้หายลูก ถ้าไปบ้านให้แม่ตัดเดี๋ยวเลือดมันก็ไหลอีกนะครับ
ครับ เพราะว่าแม่ตัดตัวสีแดงๆนั่นใช่ไหมครับ
ครับอ่ะเดี๋ยวพี่เขาจะตัดให้ พี่เขาจะจัดการให้ เนาะจะไม่ให้มีสีแดงเลย โอเคไหม
โอเคครับ ตัดตรงไหนอะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นแหละตรงนั้นเลยลูก แต่เขาตัดตัดตรงที่แม่ตัด แต่ว่าเขาพี่เขาตัดเป็นไง โอเคไหมครับ
โอเคครับ
หนูอย่าดึงเท้า หนูอย่าดึงเท้าออก
พี่เขาตัดเป็น พี่เขาตัดเป็น
ได้เหรอครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเอาอันนี้ออกก่อน
พี่เขาเก่งมากเลยรู้ไหม
โอ้ครับ
เออ
เขาเอาหนอนออก
เขาเอาหนอนออกเฉยๆใช่ไหมครับ
ครับ
ที่มันที่เราที่เราบอกว่ามันมีหนอนเนี่ยเขาเอาหนอน
เขาเอาหนอนข้างในข้างในตรง เอ่อตรง ตรงนี้ออกใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ครับ
เขาไม่ได้ตัดตรงสีแดงๆใช่ไหมครับ
ไม่ครับ
ครับ น้องจะได้หายไง
มันนั่นไงมันมีอันนั้นด้วย มันมีทรายด้วย
อืม เท้าเปื้อนเลย
อืม มีทรายด้วยน้องไปเล่นทรายมาใช่ไหม
ไม่ครับ พอดีวันนี้ไปล้ม ล้มมาครับ
อื
ก็
ม
อืม
ตอนนี้มันเลือดออกตรงนี้แล้ว
โอ
อืม นั่นแหละเดินไม่ดีอ่ะ
้
อันนั้นเดี๋ยวต้องไปหาหมอไปหาหมอทำแผล
ไป
น้องได้เล่นเซิร์ฟสเก็ตหรือเปล่า
ไม่ครับ ยังเล่นไม่ได้ครับ สเก็ตบอร์ดก็ยังเล่นไม่ได้
อืม น้องยังเล่นไม่ได้
รู้จักเยอะ
น้องไม่ไม่กล้าเล่นใช่ไหมกลัว
น้องยังกลัวอยู่ใช่ไหม
เจ็บไหม
พี่
ใช่ครับ
พี่เขาก็เล่นเป็นนะรู้ป่ะ
รู้แล้ว
เออพี่
เฮ้ยนะนะเขาจะตัดตรงนี้แล้วใช่
เดี๋ยว
นะฮะ
ไหมจะตัดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
มืออ่อนเลยพอเรียกนะ
ใช่ครับ
อือหือ อื้อหือ
ตัดนะ
แป๊บเดียว ไล่หนองไล่หนองออก
เอาสีขาวๆนั่นออกเฉยๆใช่ไหมครับ
ตัดนะ ใช่ค่ะ
ใช่มัน
ใช่ค่ะ
ถ้าถ้าถ้าเกิดว่าฉีดแล้วมันยังมีสีขาวๆนะ
เนี่ย เดี๋ยวเอาสีขาวๆที่ออกแล้วตรงบวมๆแดงๆแล้วเดี๋ยวจะบีบไล่ให้นะ มันจะได้ยุบ
ไม่ต้องหวีดไล่ครับ เดี๋ยวมันก็
มันจะของป้าเอเนี่ยไม่ไล่ออกนะ มันจะนี่นะ เป็นหนอนนะ
มัน มันจะยิ่งเป็นหนองสีขาวนั่นตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ นะนะก็จะไม่จะ
มันเป็นอะไรอะครับ
เป็นหนอน
เมื่อกี้มันเป็นอะไรอะ
เป็นหนอน
เมื่อเมื่อกี้ อ๋อ นี่เหรอหนอน
นี่ไง นอนไหม
เออ เมื่อกี้มัน ตอนนี้มันเป็นอะไรแล้วครับ
ตอนนี้เจ็บไหม
เลือด เลือดออกไหมอะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอบดูก่อนนะ
มีหนอนไหม
โอ้ยไม่มีเลย
เฮ้ย
อุ้ยเห็นไหม ไม่มีเลยบีบได้ไหม บีบอย่างนี้เจ็บ
บีบ
บีบนะ
ไหมครับ
ไม่เจ็บครับ
อ๋อเก่งเก่งมากเลย
คราวนี้ทนได้แล้ว
อ่า เห็นไหม ไม่เจ็บ
กา
เออ
แล้ว
กามาแล้ว
เย
กลับมาแล้ว
เออ
้ โอเค เดี๋ยวใส่ยาแก้อักเสบนะ
ทำไมนะเขาทำเบาจัง
อ่
ก็บอกแล้วไงว่าไม่เจ็บ
แอบชมนะเห็นไหมวันหลังมาอีกนะ
โอเคไหม
ครับ
ทำเบาแต่เท้ายังหนีอยู่
เสียวเสียวจิ๊ดจิ๊ด
ตัดไม่ได้เดี๋ยวน้อิง
เสียวน ดนึงอะครับ
แต่ได้ไหมอะเอา
เอายาแก้อักเสบให้หน่อยค่ะ
พอดี
จะออกได้ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะพี่
อืม
อ่ะ ดีขึ้น เพราะว่า
ยอมให้บีบ
ใช่ปกติถ้าพี่บีบน้องน้องจะเจ็บ
อืมแล้วแล้วไอ้ตรงแดงๆนี่
อันนี้ดีขึ้นค่ะ
เป็นไงมั้ง
มันจะออกไหม
ตรงแดงๆเดี๋ยวมันจะยุบเองค่ะ เนี่ยเดี๋ยวมันจะยุบเอง
แต่น้องอย่าไปเตะอะไรอีกนะ
ใช่
น้องเดินต้องระวังนะรู้ไหม
แล้วเดี๋ยวหนูจะยัดสำลีแล้วก็ใส่ยาแก้อักเสบให้นะคะ
ฮะ
ตอนเย็นพี่ค่อยดึงออกก็ได้
ยาแก้เสบอยู่ไหนอะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
อ๋อมาแล้วครับ
อันนี้ข้างตรง
มา
เฮ้ย
นี้ไม่มีอะไร
นะครับ
มาแล้วครับ
แล้วใช่ไหม
ค่ะ ไม่มีไม่มีข้างเล็บแล้วครับ
นะครับ
อ่ะใส่ใส่ใส่เออเห็นไหม
อ๋อ เห็นไหม FC เนี่ย
เออ
มาทำอะไรอะครับ
เอาสำลียัดครับ แล้วเดี๋ยวเราก็หยอดยาแก้อักเสบกัน
น้องขอดูในคลิปดีกว่า
อืม
หรือจะดูข้างนอกดีข้างนอกมันใสกว่า
อืม
อืม
ข้างในมันสว่างเกินนะ
อืม
อืมข้างนอกชัดกว่าใช่ไหมครับ
ก็ปรับ
ใช่ข้างนอกชัดกว่าเลย
โอเค มาเดี๋ยวเรามาใส่ยาแก้อักเสบกัน
เออแล้วจะใส่แบบ
หายเจ็บแล้วใช่ไหมครับ
แบบมีสำลีเหรอครับ
ครับ อันนี้คุณแม่ก็หยอดเช้าเย็นให้น้องได้เลยนะคะ
เว้ย มันมาเร็วนี้แล้วอืม นี่มันต้องเอาสำลีเช็ด
ตัวนี้ไม่ใช่สารเคมีนะคะ ตัวนี้มันเป็นอ่าสมุนไพรนะ ไม่เป็นอันตราย โอเค เรียบร้อยค่ะ
อ่ะอีกข้างนึงลูก
อีกข้างนึงไม่ต้อง